วัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิมาในเมนู แกงอ่อมปลาดุกค่ะ กะสิมีเริ่มต้นที่ข่าตะไคร้ใส่กับปลาดุกเนาะค่ะเนาะ กะสิอูใส่กันก่อนข่าตะไคร้สิเฮ็ดให้ปลาดุกบ่คาวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิรอให้ปลาดุกมันสุกก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะค่ะเนาะปลามันสุกแล้วยัง โอ้โห ตั้งหม้อไว้ประมาณ5 นาทีนี่แหละจ้ะ ปลามันก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ คันสุกกว่านี้มันก็สิเปื่อยเนาะค่ะเนาะก็สิเอาแค่นี้ก่อน แล้วเราก็สิมาปรุงเครื่องกันเลยจ้ะ สิมาใส่เครื่องใส่พริกก่อน ค่ะนี่ก็พริกที่เราตำไว้แล้วเนาะค่ะเนาะก็สิตำแล้วก็มาใส่ในนี้ค่ะ คนบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าปลามันสิแตก มันสิคาวพร้อมเนาะค่ะเนาะคันคนหลาย เราก็สิใส่ไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราสิมาใส่เครื่องปรุงกันค่ะ ใส่ มีปลาแดก มีเกลือ ชูรส ค่ะ ใส่ไปก่อนเนาะค่ะคันบ่นัวหรือจั่งใดเราค่อยมาใส่ น้ำปลากันค่ะ ค่ะเราก็มาใส่เกลือไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือไปก่อนเลย ใส่นัวๆแหน่ ก็สิใส่ปลาแดกค่ะ อย่าเพิ่งใส่หลายค่ะปลาแดกเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็จะเป็นผงนัวค่ะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเนาะค่ะเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายของมันแซ่บก็ใส่หลายๆค่ะ แต่ก็สิมาเติมใส่ผักกันค่ะ นี่ ก็สิมีผักชีลาวค่ะ ผักชีลาว แล้วก็ต้นหอม ต้นหอม แล้วก็ผักอีตูเนาะค่ะเนาะผักอีตู แล้วก็พริกลูกโดดค่ะ ผู้ใดมักกินเผ็ดก็สิใส่ลูกโดดหลายๆแหน่เนาะค่ะเนาะก็สิแบบ ถึงใจดีค่ะ เฮาปรุงเสร็จแล้ว เฮาใส่เครื่องเสร็จแล้ว เฮาก็สิมาใส่ผักกันค่ะ ค่ะ เฮาปรุงเครื่องปรุงเสร็จแล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิมาใส่ผักกันต่อเลยค่ะ ผักที่เฮาเตรียมไว้ก็สิมีผักชี ผักอีตู่ ต้นหอมค่ะ แล้วก็ลูกโดด บักพริกอ่อนเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นหม้อน้อยโพดบ่บัด ใส่ไปเลยค่ะ ผักหลายแฮ่งแซ่บค่ะ ผู้ใดมักผักใส่ผักหลายๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็ใส่ผักไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาคนจักหน่อย อย่าคนหลายค่ะ ปลามันสิแตก ปลาแตกมันก็สิเฮ็ดให้คาวนำเนาะค่ะเนาะ ได้กลิ่นปลาหอมปลาแล้วค่ะ อันนี้คือแกงอ่อมปลาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิอูปลาให้ปลามันสุก แต่ว่าบ่ต้องมันสุกคักเนาะค่ะ คันสุกคักเฮาสิใส่ผักแล้วก็ใส่เครื่องปรุง มันก็สิคนยากจ้ะ มันสิคนยาก แล้วมันสิแตก ปลามันสิแตก แล้วน้ำมันสิคาวจ้ะ มันสิคาวปลา นี่ค่ะ เฮาก็สิเฮ็ดประมาณนี้แหละค่ะ คนดูบ่ได้เนาะ มันเป็นปลา เพราะมันจะคาว เดี๋ยวเฮาจะปิดฝาไว้ประมาณสัก 3 นาทีค่ะ เดี๋ยวมันก็สุกค่ะผัก นี่ค่ะ เฮาก็ปิดฝาเลยค่ะ รอสักประมาณ 3 นาที ผักสุก เฮามาเบิ่งกันอีกทีจ้ะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ผ่านไป 3 นาทีแล้วค่ะ แทนๆ สุกแล้วค่ะ ผักสุกแล้วค่ะ โห เดือดแบบน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้คือเฮาบ่ต้องคนแล้วเนาะค่ะเนาะ ผักกับปลามันสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เฮาก็มาชิมรสชาติกันว่ามันสิเป็นจั่งใดจ้ะ มันนัวหรือมันเค็มหรือมันจั่งใด เฮาค่อยมาเติมเครื่องเอาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือสุกแล้วค่ะ เครื่องปรุงเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีข่า ใบบักกูด แล้วก็เอาปลาลงเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาต้มให้มันสุก อูให้มันสุก อูให้มันสุกจักหน่อย บ่ต้องให้มันสุกคักค่ะ เอาพอแบบเนื้อกรุบๆ ถ้าเอาเนื้อเปื่อยหลายมันก็สิแบบคนยากเนาะค่ะเนาะ มันคนบ่ได้ แล้วมันก็สิคาว พอมันแตก เนื้อปลามันแตกมันก็สิคาวค่ะ พอมันปลาสุกแล้ว เฮาก็มาปรุงเครื่องกันจ้ะ มีปลาแดก มีน้ำปลา มีเกลือเนาะค่ะเนาะ คันใส่อันใดอันหนึ่ง อันหนึ่งก็ได้ค่ะ เกลือกับน้ำปลา ใส่เกลือไปก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เกลือ ปลาแดก ชูรสค่ะ แล้วก็ใส่ผักลงไป แล้วก็ปิดฝาหม้อ รอให้มันสุกแค่นั้นล่ะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ เดี๋ยวเฮามารอเบิ่งจัดจานกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตอนนี้เฮาก็มาจัดใส่ถ้วยแล้วก็เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ แกงอ่อมปลาดุกค่ะ แกงอ่อมปลาดุกค่ะ ใส่ต้นหอม ผักชีลาว ผักอีตู่ค่ะ บักพริกอ่อน ลูกโดดเนาะค่ะเนาะ ก็สิมีแค่นี้แหละค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ พอจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมเนาะค่ะเนาะ